เต็ป
กราบคารวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง กราบขอบคุณท่านเจ้าภาพครับที่เกี่ยวกับทีมงาน ศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดงสำหรับในคืนวันนี้ เดี๋ยวสักครู่ครับจะได้พบกับ พระเอกผู้นำทีมงานนะครับ และติดตามไปด้วยพระเอกน้องบิ๊ก นี่ครับ รับบทเป็นอนุชานามว่าตะกองดาว ขอบคุณคุณสมสวยครับคุณวันเพ็ญปิยสิงห์นะครับและครอบครัวครับที่เกี่ยวกับทีมงาน ศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงนะครับ ในงานฉลององค์พระพุทธรูปนะครับเศรษฐีทันใจ พร้อมด้วยพระเอกผู้นำทีมงานครับพระเอกศรรามลูกท่าเรือหรือว่าเอกกล้ามครับพี่น้อง อย่าลืมติดตามครับเนี่ยครับภาพยนตร์เรื่องเลิฟเซเฮ หรือว่าอยากเซว่ารักเธอนะครับเนี่ย
แก้ว
ฉายตามโรงภาพยนตร์นะครับเดือนมีนาครับพี่น้อง และ พร้อมด้วยสามดาวตลกครับ เนี่ยครับน้องเต๋าน้องบาสน้องเบล อย่าลืมครับพี่น้องงานอุปสมบทน้องเบล29นี้ครับใครยังไม่มีการ์ด นะครับติดต่อขอด้านหลังเวทีครับ วัดท่าการร้อง อย่าลืมครับรายการเพชรรามานะครับทางช่อง 3ครอบครัวของศรรามน้ำเพชร และรายการตำอวดหน้าจอนะครับทางช่องเวิร์กพอยต์นะครับเฉพาะพระเอกศรราม
นับก่อนนะคะ ครบเปล่าครบเปล่า
นั่งบัลลังก์ ปัญจทร องค์จอมนคร ครอง
แบงก์กับบิ๊ก
เขต
ไฟจะต่อย
สืบสานติวงศ์
เสีย
ของนิเวศ พระเรืองเดช นามกระชอน
อารีขึ้นทุกตัวเลย
เป็นราชา พม่าเหนือ
ทุกตัว
ประดุจดังเสือพงา สมัญญา มหารา
ว่ามีลูกแม็ก
ช ประทับบนอาจ
มีปะ
หินอ่อน มีจอมกษัตริย์ บาสรัง ได้เป็น ผู้ครอง นคร พระโอรสตระกองดาว เกิดมาเป็นชาวพม่า รับ ภาระ เป็นอนุชา มีพระเชษฐา เกิดก่อน ต่างก็ทำ หน้าที่ ระหว่างพี่ ระหว่างน้อง
เอาเลย
ตีเรื่อง ทรัพย์สินเงินทอง ก็ใช้ไม่ต้อง
เรียบร้อยซะด้วย
เดือดร้อน
มารยาทงาม
แต่ตัวของเรา ตระกองดาว นั้นยัง ขาดสาว กอดนอน
อย่าเรียบร้อยเหลือเกินนะมึงเนี่ย
ขอ บอกกล่าว กับเขา บ้าง ฉันชื่อว่าอังสุมา เป็นคน มีครู รู้ตำรา รับรองปัญญา ไม่อ่อน ได้เกิดมา ปัญญาแกร่ง ชอบตกแต่ง เขียนว่า ชอบลิขิต ด้วยจิตประสาทมีครูประกาศพร่ำสอน มองธรรมชาติ วาดวิว แถวแถวทิว บ้านเรือน มีระดับ ภาพเหมือน ได้สะเทือน สะท้อน ใครๆก็ชอบมือทบ สม กับเป็นจิตรกร
ขอบคุณครับ ของรางวัลครับ กับน้องบิ๊กของเรา
มีรางวัลให้กับพระเอกน้องบิ๊กนะครับ
เอาด้านหน้าเวทีก็
พระเอกสอนรามด้วยขอบคุณมากครับ
แก
ครับสอนรามทางนี้ด้วย
อ๋อสอนรามด้วยไม่เป็นไร
ตอนนี้แบบอกบวชแล้วเลยตอนนี้
ครับผมฝากไว้ด้วยครับเดือนนี้ใกล้จะถึงแล้วงานบวชของน้องเบล
วันที่เท่าไหร่
29 30 29มีกินเลี้ยง
30
30นี่เข้าโบสถ์
31ศึก
ยังศึกไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
กูต้องอยู่บวชหน้าไฟให้พ่อมึงก่อน งาม
ไม่ได้นะเสียพ่อเลย
ขอบคุณครับมีรางวัลให้กับพระเอกสอนรามเดี๋ยวพระเอกสอนรามก็บวชแล้ว บวชปีเนี้ย
ธันวา
19 20 ธันวาใช่ไหมครับผมสอนรามบวชไม่ต้องกลัวแม่เดี๋ยวให้มนรักเล่นแทน ส่วนผมบวชก็ไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวกูเอาพ่อกูมาเล่นแทนด้วย
ไหวเหรอพ่อมึง
พ่อกูเนี่ยประคองคอได้ก็ถือว่าบุญแล้ว
ทองหยอด
งานต่อ
ขอบคุณครับแม่กูเขาไปไหนเนี่ย ไปหลงไปอ่างทองแล้วมั้งกูบอกว่าจะดูใบงานก็ไม่เชื่อ
นี่บอกให้เขารู้ว่าชื่ออะไรกันบ้างกับเจ้าทั้งสามคนเนี่ย
แล้วพรุ่งนี้เช้ามืด6 โมงเช้าอย่าลืมนะครับ
อะไรทำไมครับ
สรยุทธ์
ใครไปอ่ะ
เขามา
คลิปนี้จะล่วงอาจ
ไม่มีใครไปกูชอบดูสรยุทธ์ พูดเฉยๆว่าดูสรยุทธ์
จะไปบอกเขาทำต้นมืออะไร
ขอเดชะเสด็จพี่กระหม่อมตะกองดาวถวายพระพรเสด็จพี่ด้วยพี่ค่ะ
เจริญสุข ทั้งตะกองดาว อังสุมาคุณพลเกตและจิตรกร เจ้าทั้งสามคนชื่ออะไรกันบ้าง
อังสุไปอังสุ
กระหม่อมฉันไปไม่กลับพี่ครับ
ตายทั้งมั้งเลย
เป็นเพื่อน
ชื่อดีของจองดีนะ
ข้าบาสรองแห่งพม่าเหนือ มีความ เขาเรียกว่าปิติยินดี ที่ได้เจ้าตะกองดาวพร้อมกับอังสุมาและก็เจ้าทั้งสามคน
บ่อทรายใช่ไหม
คำสั่งราชบิดาและมารดา ว่าข้าบาสรองมีพระกุมาร ชื่อสุมายาแห่งปัญจรานคร ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน ที่รู้สึกเกรงเหลือเกินว่า พระกุมาร
บางเดือ
มันจะรูปร่างหน้าตายังไงวะ
ที่ไม่ใช่อันนี้ที่วันเกิดเต๋าแต่ว่าวันเกิดเต๋าวัดบางเดือแยกไอ้ไม่ใช่บางเดือวัดอะไรวะที่ติ๊มชอบไปเล่นอ่ะแต่ว่าอันนี้เลี้ยวขวา ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวซ้ายไปวัดนั้น
พระองค์ท่านเนี่ยตาบอดขึ้นมาเนี่ยกลางคืนไม่คำกันมั่ว
อากะร้อง
คิดมากไป
เพราะว่าถามไม่สูงมาแล้ว
ต้องเรียนตามห้อง32อย่าคิดมากเลยพี่ค่ะเสด็จพี่ ยังไงก็ต้องแต่งอยู่ดี ทำใจซะเถิดพี่ค่ะ
อีก
เพราะว่าจริงๆไม่ลำด้วยนะ
ของท่านเสียงคึกทึกคึกโคม
จะออกไปดูข้างนอกที่ว่ามีใครมา
เสียงข้างนอกเหมือนมีคนมาเลย
มองเห็นเรา มาถึงสักทีเดินทางไกลเหลือเกิน
อ้าว กองเสียงกองยาวเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
โอ้ใช่แล้วกองขันหมากฉันเอง
อ๋อยกมาเลยเนี่ยยกมาทำไมอะฮะเป็นใครครับเนี่ย
อ้าว นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอเนี่ย
มันเรื่องอะไรอ่ะ
โอ้ยตายแล้วทำไมถึงตาต่ำขนาดนี้ล่ะฮะ อุ้ยลักษณะจะไม่มีรถเก๋งขับเนี่ยลักษณะจะขับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยหัวเนี่ยถึงได้ฟูขนาดนี้
นี่ไปตัดแล้วยังฟูอีก
โอ้สิ
นี่ครับแล้วนี่เป็นใครครับเนี่ย
อ้าวจะบอกให้ก็ได้ ฉันนี่แหละสุมายาเป็นพระคู่มั่นขององค์กษัตริย์บาสลองมาจากแผ่นดินปัญจลา
พระคู่มั่นขององค์บาสลอง
โอ้ยใช่แล้วสวยๆขนาดเนี้ย
แล้วยกขันหมากมาทำไมไม่รอพระองค์ท่านเนี่ยยกขันหมากไปหา
อ้าวก็มาแต่งงานสิ
อ๋อยกขันหมากมาไกลเลยนะเนี่ย
อ้าวสมัยนี้นะไม่เคยเห็นเนี่ยหนังแขกอะผู้หญิงเนี่ยเขาจะต้องไปแต่งงานกับผู้ชายยกขันหมากไปเองเพราะว่ามดลูกมันเป็นของฉันฉันมีสิทธิ์เลือกที่จะแต่งงานกับใครก็ได้
จะแต่งงานกับใครก็ได้
ให้มันรู้เรื่องนะ
องค์หญิงยกทัพ
ใช่มดลูกของเรา
ยกขันกองขันหมากกูไม่ได้ยกทัพ
ยกทัพขันหมากมาไง
จะมาตีเขาได้ไงล่ะ
เห็นหมีไหม
เห็นหมีหนูไหม
เห็นหมีไหม
โอ้ยหายไปตัวนึงเห็นหมีหนูไหม
ก็อยากจะเห็นอยู่
เห็นอะไร
เอามาเจอกันไงมาเล่นกัน
อ๋อหมีมาเจอกัน
ถ้างั้นเชิญองค์หญิงเนี่ยเข้ามาได้เลยพระเจ้าค่ะ
เข้าได้เลยเหรอเฮ้ยหล่อไหมล่ะน่ะ
เอาที่นั่งสง่าเลย
ไม่เคยเห็นนะสิ
นั่งสง่ามากเลย
จริงปะ
พระเจ้าค่ะเข้าไปดูเอาเลย
แสดงว่าต้องหล่อแบบอลังการแน่ๆเลยไม่เคยเห็นซะด้วยสิคู่บ้านเราอะไม่รู้ว่าคนไหนแล้ว
สงสัยจะหาหมีเจอ
นี่นะเรื่อง
หมีไหน
เอ่ยมา
อะไรนะคุณ
เมียเหรอ
เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดูให้ดี ใครเนี่ย
พระกุมาร
องค์หญิงเนี่ย มาเองเลยมาเอง ไอเวรจะบวชอยู่แล้ว
ไหนเนี่ยไม่ใช่องค์หญิง ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่แถบนู้นเลยนู่นแถบนู้นเลยไปนู้นเลย จะเข้า
น้องมาจะมาทวงกัน
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่
ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้นี่ยังทำไม่เป็น
มึงรู้ได้ไง
กูรู้เพื่อนมัน
เยี่ยมไปดีนะ โอ้โห แตกตื่นทั้งเมืองโวยวายขนาด
บิ๊กเลยครับ
ขออนุญาตแป๊บนึง
แล้วตังค์ไหม
เน็ตด้วย
ครับ ขอบคุณมาก ครับ
เฮ้ยเขาเป็นใครคนนี้
อ่ะ
เขาเป็นใครวะ
พระคู่มั่นพระคู่มั่น
พระคู่มั่นพระองค์ท่านเขาเรียกคนมากว่าไงเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
เขายกมาเขาบอกมดลูกเขา
เขาจะให้ใครก็ได้เรื่องของเขา
ใครเนี่ย
อย่ายุ่งกับเขาเลยเพราะลูกเขาเอง มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
อะไร
เป็นคนที่สายตาดี
หงุดหงิดชะมัดเลยเดินทางมาเหนื่อยๆเนี่ย
ใครก็ไม่รู้พี่
ไม่รู้คนโน้นก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่แล้วใครแล้วมันจะใช่แล้วเนี่ย โอ้โห นั่งแดงโล่เลย นี่ ลงมานี่หน่อยสิ มาหาเจ๊หน่อย
เรียกใคร
กวักเป็นเรียกวินมอเตอร์ไซค์เลย
จะเรียกใคร
เร็ว เรียกแกนั่นแหละลงมาเร็วๆอย่าให้ต้องอารมณ์ขึ้นมันร้อน
แกกับใคร
เอากับมึงอะ ลงมา
รีบไปเถอะพี่
ผมหญิงเขาไม่คิดซื้อไปนี่กลัวคนรักแร้บ้างเหรอวะ
นี่
มองลึกจากช่างสังเกต
กูจะเลี้ยงไว้ถากเปียมึงยุ่งอะไรกับกู
รู้เลยหนังไก่มาจากไหนเนี่ย
คนรักแร้
เธอจะมาหาใคร
อะไรติดคอเหรอ
คนรักแร้
แสดงว่ากินชูรสมากอะแก ไปตามมาทะลองมาหน่อยสิไปเดี๋ยวเจ๊ให้20ติ๊บติ๊บไปซะ ตามมา
บาสลอง
หมดราศีแล้ว
ของท่าน
เหรอ อุ้ยนึกว่าใช่สิ
ไปตามบาสลอง
ไปตามมาสลองที่ไหนก็ตามแต่มาสลอง ตามใคร โอ้ปวดหัวจะคน
ใช่แล้วถูกใจมากเลยรู้เปล่าหล่อนั่นเนี่ยอะไรนะ ทำไมบอกให้ไปตามมาบาสลองอยู่ไหน ทำไมเอ้าเรื่องใหม่
ไปแล้วเจ้าหมดราศีแล้ว
ทำไมอ่ะ
บางวันก็แต่งหน้าไก่เมน แต่งหน้า
ไปตามมาไอ้ลองอะไอ้ลองอะไอ้ลองอยู่ไหนไปตามมาเร็ว
เธอไม่รู้จักบาสลองเหรอ
ๆเออไม่รู้จักก็จะให้ไปตามให้การคอ ไปตามมาไป
ใจเย็นก่อนพี่ค่ะ
ต้องใช้ไม่ได้เรื่องเลย
ฉันนี่ไง บาสลอง
บ้าเหรอ โอ้ย
ใช่
เนี่ย
พี่ชาย
มันหลุดมาจากไหนวะนี่เนี่ย
บ้าจริงเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะ ทำไมเราไม่รู้อะ
การ์ตูนดิสนีย์
มันไม่มีใครบอกเราอะ
ที่เกาหลี
ฮะ
เห็นหมีไหม
ยังไม่จบเรื่องหมีอีกเหรอมึงเนี่ย
ตั้งไว้เดี๋ยวกลัวหมีก็ไม่เห็น
เดี๋ยวก่อน เธอชื่ออะไร
โอ้ตายแล้วเจ้าพี่
เออ
โอ้ยผมฉันเดินทางมาคิดถึงจะตายหายใจไม่ทัน
เดี๋ยวก่อนเธอเป็นใครมาจากไหน
อ้าวเจ้าพี่จำผมฉันไม่ได้เหรอ ผมฉันพระคุมันไงสุมายา
สุมายา
ฮะ
คู่มั่น
สุมายา
จะอึ้งทำไมล่ะก็เนี่ยแหละว่าที่เมียของพระองค์ท่านไงล่ะ
เขาเต็มที่แล้วเขาได้ยกขอนนาคมาไง
ใช่
แต่งเลยไหมคะไม่ต้องรอแล้วแต่งเลยแต่งเลย
ธรรมดาผู้หญิงมันต้องยกผู้หญิงผู้ชายมันต้องยกมาหาผู้หญิงไม่ใช่หรอ
เรื่องของเขาเรื่องมดลูกเขา ปล่อยเขาเลย
จะย้ำอีก
สุมายา
เพคะ
ทำไมเธอรีบจังเลย ยกขันหมากมาแบบนี้เป็นผู้หญิงพี่ต่างหากที่ยกขันหมากไปหาเธอ
แต่นี่มันอีก2 วันเท่านั้นมันก็จะถึงกำหนดแล้วผมฉันทนไม่ไหวแล้วเพคะนี่ แหมผมฉันก็เลยยกกองขันหมากมาแต่งงานเลยนะเพคะแต่งงานเลยนะเพคะ
สุมายา ถ้าเธอจะแต่งงาน เอาอย่างนี้อยู่ที่เมืองของพี่ซะก่อนอีกสัก7 วัน ให้พี่บาสรอง ประกาศไปทั่วทั้ง12 ปันนาว่าพี่จะแต่งงานกับเจ้าสุมายา
อีกตั้ง7 วันนะผมฉันรอไม่ไหวหรอกไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันไม่ต้องรอไม่ได้หรอมันจะได้รู้ทางหนีทีไล่กันไงเพราะว่าการแต่งงานมันไม่มีคู่มือกันนะ
รอซะก่อน เราเป็นกษัตริย์จะทำอะไร
เขาอดอยากมาจากไหนนักหนาเว้ย
เป็นทางของเขา
จะต้องคำนึงถึงศักดินาซะก่อน แต่ว่ามาอยู่ที่นี่ จะต้องรู้จักบุคคลสำคัญในเมือง ทางด้านขวามือนั่นคือพระอนุชาตะกองดาวของพี่เอง
เป็นน้องชายของเสด็จพี่
ถูกต้อง
ชื่อตะกองดาว
ถวายบังคมพี่ค่ะ ตะกองดาวพี่ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ หล่อจังเลย
ขอว่าไทยพี่ค่ะ
เดี๋ยวว่างๆจะมาคุยเล่นนะ
ดีพี่ค่ะ
ว่า
ดูแล้วค่อยคุยเล่น
ห้องเปิดไว้ใช่ปะล่ะ
เปิดตลอดเลยกลัวไม่มี
ไม่ดีเลยแหมเปิดช่องทางให้ด้วย
เปิดไปก็ระวังเจอเมียกับลูกนะ นั่นแหละยิ้มไปนะยิ้มไปนะ
ก็ไม่ได้เอาเมียไง
ไม่มีไม่มี ก็บอกยังโสดอยู่
นั่นแหละ
ลูกเมียไม่เคยตกถึงท้องเลย
พูดจริงนะ
จริง
สุมายา แล้วก็อีกคนหนึ่ง เป็นขุนพลเอกพร้อมกับจิตรกร ชื่อว่าอังสุมา รู้จักกันไว้
โอ้โห อังสุมา อุ้ยเป็นถึงจิตรกรเอกเหรอเพคะ
ถูกต้องจ้ะ
อุ้ยดีเลยหม่อมฉันชอบแบบว่าการวาดภาพอย่างเงี้ย หม่อมฉันขออนุญาตไปคุยกับจิตรกรเอกนะเพคะ
เชิญจ้ะ
ไม่ต้องหึงนะอย่าหึงนะรู้เปล่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวเขามา
อยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยกูว่าเหมาหมดเมือง
อังสุมา
ถึงเรื่องถึงตัวแม่
ที่เขาว่าเป็นจิตรกรเอกใช่ไหม
ใช่แล้ว
เธอถนัดวาดอะไรเหรอ
กระหม่อมฉัน ถนัดวาด พวกวิวทิวทัศน์และก็ภาพเหมือนจริงนะพี่ค่ะ
โอ้ภาพเหมือนจริงดีเลยแล้วไม่ลองหัดวาดแบบว่าเปลือยกายบ้างอ่ะ แต่เธอต้องแก้ผ้าวาดด้วยนะ
เฮ้ย
มันจะหนาวแย่เลย
กูสมัครเป็นผู้ช่วยผสมสีคนเฮ้ย
กระหม่อมฉันวาดแล้วให้นั่งแก้ผ้าแทนไม่ได้เหรอ
องค์หญิงผมฉันคิดว่าวาดภาพมันช้าหม่อมฉันนี่ปั๊มภาพเก่งนะ ไวด้วย
ปั๊มภาพด้วยนะ
พะยะค่ะ
กูอัดกรอบให้
นะ
กูอัดกรอบให้ กูอัดกรอบให้อัดกรอบ
แสดงว่าชอบชอบ
กระหม่อมฉัน ไม่เคยชินนะพี่ค่ะคงจะไม่ถนัดนะพี่ค่ะ
ไม่ถนัดเราไม่ลองหน่อยเหรอ แหม ของอย่างเงี้ยมันต้องฝึกเดี๋ยวมันก็ชินเอง
อังสุมายา มานั่งตรงนี้ดีกว่านะจ๊ะ ยังไม่หมดในแผ่นดินพม่าเหนือของพี่ บุคคลสำคัญ ถ้าไม่เอ่ย